สวัสดีครับเด็กๆป สอง ที่น่ารักนะครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการศึกษาออนไลน์นะครับวิชาทักษะการศึกษาค้นคว้าของเรานะครับนักเรียนนะครับตอนนี้ถ้าออกไปไหนนะถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับไปไหนมาไหนอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆทุกครั้งนะครับ อ่ะสำหรับ ใครที่ดูนะครับวิดีโอในสัปดาห์ที่แล้วของอาจารย์มาแล้วนะจะรู้ว่าอาจารย์เนี่ยสอนการทำอะไรครับ ที่คั่นหนังสือแบบนี้นะนักเรียนที่ได้ดูสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะได้เห็นอาจารย์สอนอการทำที่คั่นหนังสือแบบนี้มาแล้วนะครับแล้วอาจารย์นะครับฝากการบ้านเอาไว้นะครับให้นักเรียนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยหานะครับกระดาษเหลือใช้ของเรานะครับแล้วก็ ทำที่คั่นหนังสือนะครับคนละหนึ่งอันแบบนี้นะครับเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้นะครับตรงนี้จะเก็บเป็นผลงานของนักเรียนนะครับและนำไปใช้ได้จริงๆสำหรับการอ่านหนังสือของเราด้วยนะครับถ้ามีการนะครับ ส่งเอกสารครั้งต่อไปนะครับก็นะครับเดี๋ยวนักเรียนฝากส่งมาได้หรือถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาเรียนกันใน เดือนกุมภาพันธ์หรือ ประมาณกุมภาพันธ์เนี่ยเนาะนะครับนักเรียน นำที่คั่นหนังสือที่เป็นผลงานของนักเรียนมาให้อาจารย์ตรวจด้วยแล้วอาจารย์ก็จะส่งกลับคืนให้นักเรียนได้กลับไปใช้นะครับสำหรับนะนักเรียนที่นะครับยังไม่ได้ทำยังไงกลับไปดูวิดีโอที่แล้วนะขั้นตอนการทำจะอยู่ที่วิดีโอครั้งที่แล้วเลยนะครับสำหรับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับผู้ปกครองก็ได้นะครับนำบันทึกการอ่านเล่มนี้ ที่นักเรียนได้ทำเนี่ยมาส่งให้กับอาจารย์ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์ได้บันทึกการอ่านเล่มนี้แล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีนิทานหนึ่งเรื่องเลยที่จะมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับนะครับนักเรียนฟังนิทานอาจารย์แล้วอย่าลืมนะครับหาหนังสือมาอ่านด้วยที่บ้านนะครับถึงเราจะเรียนออนไลน์จากคอมพิวเตอร์จาก คอมพิวเตอร์พกพาแท็บเล็ตหรือจากโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ อาอาจารย์ไม่อยากให้นักเรียนต้องทิ้งไปเลยนะครับก็คือการอ่านหนังสือจริงๆจากเล่มตรงนี้นะครับการอ่านหนังสือช่วยให้เราเนี่ยได้ความรู้แล้วก็สร้างจินตนาการได้อีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์นะครับจะมาเล่านิทานเรื่องนะครับนกน้อยไม่อยากเป็นนกนะครับปกแบบนี้เลยนะครับมีให้ยืมที่ห้องสมุดนะครับอ่ะ เรื่องนะครับนกน้อยไม่อยากเป็นนกจะเป็นอย่างไรก็ให้นักเรียนติดตามน่าฟัง ไปพร้อมๆกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับเช้าวันหนึ่ง มีนกน้อยตัวหนึ่งเนี่ยนอนเบื่ออยู่ในรังนะครับรอบตัวของมันเนี่ยโอ้โห มันช่างเออเสื่องซึมแล้วก็เหงาหงอยมากๆเลยนะเจ้านกน้อยตัวนี้ เฮ้อมันถอนหายใจเบื่อเหลือเกิน สัตว์อื่นๆเนี่ยจะรู้สึกเบื่อไหมฉันบ้างไหมนะ นกน้อยนอนนิ่งครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ในที่สุดมันก็ตัดสินใจที่จะออกไปประจนภัยเนาะมันจะออกไปจากรังของมันแล้วนะครับ มันนะครับได้ไต่ลงมาจากต้นไม้นะอย่างช้าๆอย่างระมัดระวัง อืมสูงเหลือเกินน่ากลัวจัง ขณะนั้นเองหนูตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้า มันมองนกน้อยไต่ลงมาจากต้นไม้อย่างขบขันเออเจ้านกน้อยมันเออมันตกลงมาหรือยังไงเนี่ยทำไมมันลงมาจากต้นไม้ ทำไมไม่บินลงมาล่ะเจ้าหนูคิดอย่างแปลกใจ สวัสดีจ้ะเธอเป็นใครหรือจ๊ะ นกน้อยถามทันใดที่ไต่ลงมาถึงพื้นแล้วก็เห็นเจ้าหนู ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยสวัสดีจ้ะฉันเป็นหนูแล้วเธอเป็นใครนะเจ้าหนูถามกลับไปที่นกน้อย ฉันเป็นนกน้อยจ้ะฉันเบื่อชีวิตอย่างฉันมากเลยก็เลยอยากออกจากรังเนี่ยมาดูเพื่อนสัตว์อื่นๆว่าอยู่กันอย่างไร แล้วหนูอย่างเธออยู่กันแบบไหนล่ะ ฉันล่ะ หนูพูด ฉันอยู่อย่างหนูไงฉันชอบอยู่ใต้ใบไม้อะนะแล้วก็หลับตานอนข้างเดียวเนี่ยเพราะฉันต้องระแวดระวังภัยต่างๆที่มันจะเกิดกับฉันน่ะฉันขดตัวอยู่ในโพรงเล็กๆมาสิมาดูบ้านของฉันกันแล้วเจ้าหนูก็ชักชวนนะนกน้อยเข้าไปดูบ้านของหนูที่อยู่ใต้โพรงไม้นะครับอ่ะและแล้วนกน้อยก็ตามเจ้าหนูมาที่ใต้โพรงไม้ ว้าว บ้านของเธอเป็นโพรงอยู่ใต้ดินน่ะ นกน้อยร้องประหลาดใจเมื่อเข้าไปที่บ้านของหนู พวกเธออยู่กันได้อย่างไรน่ะทั้งเล็กทั้งแคบอย่างเงี้ย แล้วพวกเธอจะเดินชนกันบ้างไหมเนี่ย อ้าวบ้านของหนูเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนะ อืมแต่ก็ขอบใจนะที่เอ่อเธอพาฉันมาที่โพรงของเธอนกน้อยพูด แต่โพรงของเธอเนี่ยไม่เหมาะกับนกน้อยของฉันเลยฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปแล้วนะแล้วพบกันใหม่นกน้อยโบกมือลาและมุ่งหน้าเดินทางต่อไป นกน้อยเดินทางมาถึงบึงน้ำใหญ่มีต้นไม้ร่มรื่นเรียงราย สวัสดีจ้ะเธอเป็นใครหรือจ๊ะนกน้อยร้องถามเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันเป็นเป็ด นะนกน้อยตอนนี้มาเจอเป็ดแล้วเธอเป็นใครล่ะ ฉันเนี่ยเบื่อชีวิตอย่างฉันเนี่ยที่บนต้นไม้เหลือเกินเนี่ยฉันน่ะเป็นนกน้อยเองนะ แล้วเธอน่ะเป็นเป็ดใช่ไหมใช่ฉันอาศัยอยู่ในบึงน้ำฉันดำน้ำแล้วว่ายน้ำเหมือนเป็ดตัวอื่นนั่นแหละว้าวน่าสนุกจังฉันลองไปว่ายน้ำบอกเธอเออ แบบเธอบ้างไหมได้ไหมนะนกน้อยนะถามเจ้าเป็ดอย่างนี้เลยนะเห็นเป็ดว่ายน้ำได้เนี่ยเลยอยากลงไปว่ายน้ำบ้างแล้วเป็ดก็พานกน้อยลงไปว่ายน้ำครับนักเรียน นะ คราวนี้นักเรียนคงจะคิดแล้วว่ายังไงนกเนี่ยมัน สามารถลงน้ำได้ไหมนกอ่าอันนี้มันไม่ใช่นกแบบนกเป็ดน้ำนะมันเป็นนกที่อยู่บนต้นไม้ปรากฏว่าพอเป็ดพานกลงไปนกเนี่ยจมน้ำเนี่ยจะตายนะครับช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะจมน้ำแล้วนกน้อยตะโกนลั่นด้วยความตกใจฮ่าฮ่าเป็ดหัวเราะชอบใจถึงเรามีปีกเหมือนกันแต่เธอเนี่ยไม่ได้เกิดมาเนี่ยเพื่อจะว่ายน้ำได้อย่างฉันน่ะ เธอจะมาอยู่อย่างเป็ดไม่ได้หรอกนกน้อยตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งจะทำอย่างไรดีเนี่ยอยู่อย่างหนูก็ไม่ได้อยู่อย่างเป็ดก็ไม่ได้สับสนเสียจริงนกน้อยเริ่มสับสน ไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้นะฉันจะต้องมุ่งหน้าไปที่จุดหมายต่อไป แล้วนกน้อยก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนเหน็ดเหนื่อยแทบหมดแรง นั่งพักตรงนี้ดีกว่า แล้วค่อยคิดว่าจะเดินต่อไปทางไหนดี นกน้อยตัดสินใจหยุดพักเมื่อเห็นที่นั่งริมฝั่งน้ำ โฮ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 เอ๊ะเสียงอะไรน่ะไม่เคยได้ยินมาก่อน นกน้อยตกใจเมื่อได้ยินเสียงนี้แว่วมาขณะที่นั่งพักได้เพียงครู่เดียว นกน้อยเดินไปตามเสียงนั้นเออเสียงนี้นี่เอง เออสวัสดีจ้ะเธอเป็นใครฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน นกน้อยได้กล่าวทักทายนะครับสัตว์ที่เขาพบเจอสวัสดีฉันเป็นหมาน้อยคอยเฝ้าบ้านอยู่หลังรั้วนี่แหละแล้วเธอล่ะเป็นใครกันเล่า ฉันเป็นนกน้อยฉันเบื่อชีวิตอย่างฉัน ฉันก็เลยออกมาจากรังลงมาจากต้นไม้เนี่ยเพื่อมาดูสัตว์อื่นๆนะว่าอยู่กันอย่างไร แล้วหมาน้อยอย่างเธอล่ะอยู่กันแบบไหนล่ะฉันน่ะเหรอ ฉันก็อยู่แบบหมาเฝ้าบ้านทั่วไปไงล่ะนอนนอกบ้านคอยเห่าหอนระวังภัย ฮ่งฮ่งยังไม่ทันพูดจบอยู่ๆนะครับเจ้าหมาน้อยก็ส่งเสียงเห่าดังลั่นเลยพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่แมวตัวหนึ่งที่เดินผ่านมา หมายขย้ำให้ตายคาอุ้มเท้าฮึฉันทนเห็นเจ้าแมวตัวนี้ไม่ได้หรอกมันเนี่ยเออเข้ามาประจบเจ้านายฉันทั้งวันน่ะมันเลยทำให้ฉันเนี่ยต้องอิจฉาที่เจ้านายรักมันมากกว่าฉันเนี่ยฮ่ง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  แล้วก็เจ้าหมานี่ก็วิ่งไล่เจ้าแมวนะมันพุ่งกระโจนอย่างแรงแล้วก็แทกนกน้อยจนล้มหัวทิ่มเลยจ้าเมื่อฉันโอ้ยนกน้อยตกใจมากนะค่อยๆลุกขึ้นมาฉันกลัวแล้วกลัวเหลือเกินนี่มันจะกินฉันด้วยไหมเนี่ยเจ้าหมาเนี่ยนกน้อยคิดเออแล้วก็ตัวสั่นงงๆเลยตกใจสุดขีดเลยนะครับตอนนี้อืม ไปแล้วฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องอยู่ห่างจากเจ้าหมาแมวพวกนี้แล้วนกน้อยเขาเออค่อยๆวิ่งไปอย่างเร็วที่สุดในชีวิตของมันเอ๊ะแต่พอมันวิ่งไปด้วยความเร็วนะครับเอ๊ะเอ๊ะแล้วปีกมันก็ค่อยๆขยับฉันฉันบินได้นี่นะนกน้อยประหลาดใจเมื่อเห็นตัวเองเนี่ยค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าฮ่าฮ่าฉันบินได้ฉันบินได้ฮ่าฮ่าตอนนี้นกน้อยดีใจมากๆเลยในที่สุดนกน้อยก็บินขึ้นไปบินขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะสูงขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้านะครับ ตั้งแต่นั้นมาครับนกน้อยไม่คิดอยากที่จะอยู่กับสัตว์อื่นๆอีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่า เมื่อเกิดเป็นนกมันต้องอยู่อย่างนกมันดีใจเหลือเกินที่ได้เกิดเป็นนก และมีความสุขยิ่งนักที่ได้บินอยู่บนฟากฟ้าเหนือมหาสมุทรสุดยาวไกลมองเห็นโลกกว้างที่ยิ่งใหญ่กว่าสัตว์อื่นๆอ๋อมันมีความสุขมากครับมองลงมาก็จะเห็นวิวสวยๆนะอืมแล้วมันก็ทำแบบที่สัตว์อื่นๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ยทำแบบมันไม่ได้ครับ นะครับเรื่องนี้ก็จบลงนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนนะครับจากนิทานเรื่องนี้นะครับนะก็อยากให้นิทานอ่าอยากให้นิทานเรื่องนี้เป็นข้อคิดของอ่าพวกเราเหมือนกันว่านะเราแต่ละคนเนี่ยนะนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเลยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปบางคนนี่นะครับวาดรูปนี่เก่งมากๆเลยนะบางคนเล่นกีฬาก็เก่งนะบางคนนี่โหมีความคิดเนี่ยโอ้วิชานี่คณิตศาสตร์นี่คิดเลขเร็วมากเลยนะแต่ละคนก็จะมีความหลากหลายต่างกันไปนะครับเราก็จะมีความสามารถแล้วเราอยากให้ นักเรียนทุกคนนะอาจารย์อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีความภูมิใจนะในความ ความสามารถของเราเองในแต่ละด้านนะครับนักเรียนแค่บางคนเนี่ยช่วยพ่อแม่นะทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างหรือนะครับเก็บของเล่นเก็บหนังสือ เก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะครับหรือกลับบ้านมานะครับถอดเสื้อผ้าเนี่ยเราเอ่อวางที่ตะกร้าเก็บรองเท้าเก็บถุงเท้าให้เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมีความภูมิใจแล้วนะครับนะ หาความภูมิใจของตัวเองให้ได้นะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับมีเวลาว่างอย่าลืมหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะครับสวัสดีครับ